สวัสดีครับมื้อนี้หมารวยพามาตามแนวทางพ่อสุพจน์เป็นโค้งสุดท้ายนะครับเพิ่นฝันแล้วพี่น้องฝันย้ำแบบเก่าที่เป็นฝันแบบใดหรือใดตัวใดก็ลองไปติดตามความฝันของพ่อสุพจน์กันเลยครับ สวัสดีครับพ่อสุพจน์ครับ
ว่าคือเก่าล่ะติ
ครับ กลับมาตามพ่อสุพจน์โค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
FC ก็อยากให้ตามโค้งสุดท้าย งวดนี้ก็ฝันแปลกเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แปลกก็ได้ว่าจังไดวะเจ้ ผู้เจ้าที่บอกว่าฝันเอา
จริงลูกอีกแล้ว
ฝันเอากับแม่นอีหลีที่เพิ่นก็บ่มา
จริงลูกหยาบ
เออไอ้สัมภาษณ์แม่นโลดเลยเจ้
ๆเห็นเบิ่งไหนบุ
เออ
แล้วมื้อหนึงฝันคิ้วตีงึกงึกงึกไม่ถามเมียผู้ใดน้อสิเป็นอีก บ่โดนอาเข้าโรงพยาบาล
เออ เป็นยังเรานะเพิ่น
เป็นวินเป็นเมียอยู่ซั่น
โอ้
คิ้วตีสองมื้อมื้อสามแม่นโลด
มีผู้ป่วย
แม่น
นี่ข้างใดได้เงินพ่อ
ข้างซ้าย
พ่อซ้ายได้เงินบ่
แม่น
เพิ่นมีเลี้ยง
ของผัวนี่มีแต่เป็น
โอ้
คนคือทวงนี่ว่าลายมือกากบาทว่าฝันแม่นมันแม่นอยู่
เออจักแล้วว่าเอาเรากากบาทดีเลยนะ นะครับนี่เออเนาะเอาลองมาได้นะครับ
แต่ว่าเส้นนี่ฝันแม่นมันแม่นบ่แต่ว่าก็
เออ
ใกล้เคียงนี่เนาะ
ครับก็ใกล้เคียงดีแล้วเนาะ
ฝันยามใดก็คือจังคืออยู่คิ้วตีบ่ได้ก็คือจังเป็น
เออ วันนี้ผู้มาฝันเอาสิพ่อ
ว่าฝันเอามันบ่มาใกล้
ผมมาใกล้เลย
เออ
แต่ฝันว่าบอกว่าวันนี้ฝันเอาเด้อเจ้
เอองวดนี้ฝันเอาเด้อ
เออ
ฝันนี่ให้เอาเฮาฝันเห็นแต่คนตายเนาะฝันก็ได้
ครับ ฝันแรกพ่อฝันก็เห็นผู้ใดก็เหรอ ฝันแรกพ่อ
คนตาย
คนตายกัน
แม่น
เป็นคนตายรุ่นอ้ายบ่ครับ
รุ่นอ้าย
แล้วตายตอนอายุ
อายุ 50 กว่าปี 53
53 ปีเนาะ
แม่น มันก็ตายได้ประมาณสิ 20 ปีแล้ว
เอาตายมาได้ 20 ปีแล้ว บางคนก็เรียกว่าเราต้อง 68 แล้วซั่น แต่ว่าเราเกิด พ.ศ. เท่าไหร่ก็ว่าเราเกิด
2500
2500 มัน 68 ปี
568 แม่น
เขาเจ้าโสอยู่ แต่ว่าตัวเราตาย พูดตายน่ะ ตายมาแล้ว 20 กว่าปีพุ่น
แม่น
มันก็เลยตอนพอจำได้ว่าเพิ่นตายตอน
อายุ 53
53 ปีเนาะ FC ก็ไปว่า 68 บ่แม่นเด้อนะครับ คือ
มันบ่แม่นแล้ว
เราตายมาหลายปีแล้ว
ตายหลายปีแล้วแม่
เออ นะครับ เฮาสิเป็นไรเอามาลงปัจจุบันไว้เด้
บ่ได้แล้ว คนตาย
เพราะว่าคนตายตายแต่โดนแล้วเนาะ
แม่น
เขาก็เลยไปตี 40
แม่น
50 60 เนาะพ่อเนาะ แล้วก็สิมีลงอายุ 35 เอ้ย 53 ปี
เออ
เกิด พ.ศ. 2500 นะครับ อันนี้คือคลิปแรกเนาะ วันนี้เราเอามาตามโค้งสุดท้าย ว่าพ่อเราจะฝันยังอยู่บ่
ฝันก็ฝันทรงเก่าอยู่คือเก่าเนาะ
เออ ภูมิเจ้าที่จะมาบอกบ่
เออ
มันมาฝันไม่เป็นทรงเก่าอีกเด้อพ่อ
ทรงเก่าอีก คนตายคือเก่า
เอา วันนี้เป็นผู้ชายเป็นหญิงเหรอพ่อ
หญิง
เป็นแม่หญิงบ่
เออ
เพิ่นเป็นคน
มันมีอยู่ติ6กับ4สิยังอยู่ตินี่เลย
เด้โอ้ ไม่ฟังมาดูที่ว่า64เลยเหรอ
จาก คืองั้นว่าอันนี้บ่ได้อันนั้นก่อนเพิ่นว่าห้องเก่าเนาะ
เออ
อันนี้เพิ่นบ่บอกเนาะเพิ่นว่าฝันเอา
มันก็บ่แน่เนาะออกตัวเก่าก็ได้ออกมันก็บ่
อืม อืม
อันนี้บอกไปก็สิหลายโตเนาะ
เออ
แนวทางก็คือสิให้คักแน่แท้นี่ว่าอีกเนาะ
เออแม่นเลยครับ
เขาก็จับจุดบ่ได้จักสิไปทางไหนเนาะ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยมีแต่คนตาย
แม่น
ผู้แรกเป็น
ผู้ชาย
ผู้ชาย
วันนี้ไม่ยิ่ง
วันนี้เป็นแม่ยิงตายแต่ว่าพ่อกับจักคือกัน
จักหมดทั้งสองน่ะ
อืม อันผู้ตายล่าสุดที่พ่อฝันทางใดก็ลองมาฟังหนะครับ
ก็คือจังเฮาย่างไปนี่แหละก็คือจังเขาเจ้าก็มาสองคนมามียิ่งนั่น แต่ว่าผู้อีกผู้หนึ่งบ่ตายแต่ว่าผู้ที่เห็นน่ะคนตาย
ครับ
ยิ้มมาซื่อแต่บ่ปากนำกันเว้ากันไว้เนาะ
ครับ
เพิ่นว่าให้ฝันเอาว่าที่มัน64 60นี่อีหลี
64 60
ผู้ชายในน้ำหกเนาะ
ครับ
มียิ่งสี่ บัดนี้ก็ตายก็ได้ศูนย์ตัวบ่น
เออ
มี640อีกติ
640ดูพอมัก640เนาะ
บ่ว่าตีเคียงไปเฮาสิเอาตัวใดซั่น
อ๋อสีเที่ยงเนาะ
แต่ว่าก็มันก็มี40เนาะ
ครับ
40 50 60แหละ
เดี๋ยวลงคลิปแรกมาพอเนาะ
แม่น
40 50 60เพราะว่าเป็นคนตายเนาะ
แม่น
มันล่าสุดเป็นมี
อืม
เป็นมีเงี้ยงว่าจะบ่ได้วง40เนาะเดี๋ยวนั้น
เออ
เออ
แสดงว่าฝันเข้ากัน
แต่ว่าเพิ่นมาย้ำนี่นี่ลักษณะหนึ่งเนาะ
กับคลิปแรก
แม่น
พอคลิปแรกลง3อัน40 50 60แล้วมีอายุผู้ตายผู้แรกเนาะ
แม่น เออ
บาดนี้มาฝันมียิ่งตายบาดนี้
เออ
ไอ้ถ้ามาเรียกให้เลยเนี่ย
ตายไปแล้วก็ซ้ำศูนย์แล้วเนาะ
เออ
อายุเขาก็บ่เอาแล้วเนาะแม่นบ่คั่น
ครับเอา4 ก็ได้
ตายก็เป็นศูนย์
แม่น4ในน้ำยิ่งน้ำ4เนาะ
เออถ้าว่าลูกเพิ่นมาขัดให้เฮาเหรอ
จักแล้วก็ดี
แล้วเรียก
ก็แม่น3ตัวก็สิเป็น640แม่นซั่นเนาะ
เออเนาะ เอา 640พี่หลอกมันก็ได้
เออ
อืม
แต่ว่าเพิ่นว่านี่คำว่าคนผู้เฒ่าว่าอย่าลืมเด้อพี่บอกคนบอกขึ้นเป็นไดเอา
อืม เออ
เสี่ยวตัวหลังขึ้นหรือตัวหน้าขึ้นความหมายมันอยู่นี่เขาเจ้าว่า
เออ สามตัวนี่640นี่ป่ะ
แม่น
อืม
แล้วเดี๋ยว40 41ตัวนี้บ่
เออ
กับ60ไว้ติ
อืม อายุคนตายเท่าไหร่พ่อ
53
53เอาแม่นว่าอันนี้
ยิ่ง47
47เนาะเกิดพ.ศ. 2519อ่ะ
แม่น
47ปีตายจักปีแล้ววะเนี่ย
3ปีเด้
ตายได้จัก3ปีเนาะตอนตายอยู่47เนาะ
แม่น
แต่เพิ่นย่างมามีสองคนบ่พ่อ
ยิ่งสองคน
ผู้หนึ่งคนเป็นผู้หนึ่งคนตาย
แม่น อันที่40ตัวตายแล้วก็0เนาะ
ต้อง40ไป มา40ดูนะ
แม่นเพราะมันมาลักษณะนี้เนาะ
อืมเอากับสิเน้น40แล้วเนาะ
40ไป
แม่น
พ่อก็ดูเรื่อง640นี่เขียนเพิ่มซะไป3ตัวนะ
<laughs>
อ๋อ640เด้อ
ทางไอ้3ตัวก็สิ640ตัว
เออพอแล้วบ่ดูเนาะ
แม่น
อืม อายุคนตายมีเนาะคือฝันล่าสุดเนาะฝันเนี่ย
แม่น
อืม ฝันล่าสุดนี่คือพอฝันเห็นแม่ยิ่งมาสองคน
แม่น
เป็นแม่ยิ่งผู้ตายผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่งเป็นคนผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่งเป็นผู้หนึ่งตายผู้หนึ่งตาย
แม่น
นะครับ มาสองคน
ผู้ว่าตายเห็นก่อน
โอ้
ป่านนี้ผู้ตายน่ะเห็นที่หลังจังซี่นะ
แต่ว่าบ่ได้ยังว่าพร้อมกันบ่วะ
อืม
โอ้ คือว่าไงเห็นคนเปลี่ยนก่อน
แม่น
ท่านโดดจะเห็นผู้ตายอย่างสวนมา
แม่นย่างนำก้นกันมา
โอ้เพิ่นว่าจังได๋บ่พ่อ
เออบ่ปากจักคน
บ่ปากจักคนบ่
ย่างไปเออ ข่อยก็เหลียวเห็นก็ได้แต่เบิ่งซื่อ
แต่ใจพอคือว่างวดนี้มีเมียก่อนมี คือเรามีศูนย์บ่ตามฟัง
มีศูนย์
ตามฟังเว้าเนาะ
เพราะว่าก็ตายสองเที่ยแล้วดิ
เออคนตายสองเที่ยเนาะ
ตายผู้ชายก็ตายผู้หญิงก็ตายจังซี่แหม
เออ แต่ว่า คลิปแรกน่ะ40
แม่น 50 60
เฮา 50 60ประมาณนี้เนาะเฮาลงเนาะ
แม่น
วันนี้ก็เลยว่าศูนย์นำหน้าเป็น04 05 06
อืม
วันนี้พอแล้วว่าเออ วันนี้เป็นแม่ยิ่งซะเอออาจจะมาย้ำเฮาว่าเป็น40ก็ได้ ถือว่าสำหรับมาขัดให้เด้
อืม
เพราะว่าควรเป็น4 40 50 60
ผู้ชายตายแล้วเนาะแต่ว่าผู้ชายฝัน
เออ
มันมาเห็นผู้หญิงมันนี่ก็สิ640ไปซั่นตัวมันบ่หั่น ตามตัว
ตามตัวเนาะ เอาสั่นละไม่ตุ้ยเฮา
แม่น
เนาะพอเนาะ
640
เออ
04
เขียนสิบ่พอ
แม่นครับ
นั่นสิพอได้เนาะ
เออ
เอานะครับเนี่ย นะครับ พอแล้วว่าฝัน สองเที่ยกับสองเที่ยฝันที่แต่คนตายเนาะ เที่ยแรกก็ซื้อว่าจะลงเป็น40 50 60วันนี้เลย มาบอกกันไหมเพราะว่าเอา ศูนย์น่ะเป็นตัวตั้งเนาะก็เลยศูนย์เป็นตัวสี่หลักสิบ
แม่น
04 05 06นะครับ วันนี้เพราะว่าเอาอาจจะเป็น ไอ้สามตัวอาจจะเป็น640ก็ได้นะครับ
แม่นเพราะว่าผู้ชายฝันเนาะ
ครับผม อายุคนตายนี่
เออ
47 ปี เกิดพ.ศ. 2519นี่คือเป็นยิ่ง
เออ
นะครับ เป็นฝันล่าสุดด้วยนะครับฝันเนี่ย ฝันโค้งสุดท้ายแล้ว เลยคิดว่าเลยไปเลขชุดนี้ละนะครับ
เจ้าที่มันมาว่าไก่เด้งวันนี้เพิ่นบอกให้ฝันเอา
บนมาไกลเลย
<laughs>
เพิ่นบอกให้ฝันเอา
เออ
โอ้ย
แต่เขาสิมาโลด
ถ้าเก่านี่มาบอกเนาะเนาะ
แม่น
แปลกเรื่องว่าเนี่ยเพิ่นบอกให้ฝันเอา
เออ
แต่ว่าฝันนี่แต่คนตายลองตีสอดกันเด้อนะครับ
อืม
ฝันแต่คนตาย
ความหวัง
ผู้แรกผู้ชายผู้สองเป็นแม่ยิ่ง
เออ
นะครับแต่ว่าตัวพอเราตี640ครับ
เพราะว่าถามหลายๆคนผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ
ครับ
ใส่น้ำหก ยิงน้ำศูนย์น้ำสี่
ครับ
ตายแล้วก็เป็นศูนย์
ครับ
ว่า
อาทิตัด64นำกันได้เด้อนะไปลองตัดเด้อนะครับ
แม่นแนวทางคิดเบิ่งเอา
ครับคิดว่าเอาเนาะ
วาสนาไผมันดี
แม่นอยู่พอเนาะ
เออมันให้ตรงเป๊ะมันสิบ่ถือก็บ่ถือดิ
เออ พอยินพอบอกอยู่ว่าเจ้าที่ธันวาในของก่อน
ฮะ
วาสนาไฟมันว่าเด้อนะ
วาสนาไผมัน
ธันวา
แม่น
เพิ่นก็บอกอยู่ห้องเขาห้องเขาเด้อ
เออ
แต่ว่าเฮาก็
มันก็สิบอกตรงๆว่าไรเนาะ
ครับแบบคนส่วนหลาย
เอาว่าเพื่อนมันก็ยังคนที่รู้ต้อง
<laughs> เอาไปได้ได้เด้อ
เออ
โอ้ยเจ้าที่เราก็สุขใส่ลูกหลานได้แล้วหลานมาเก่งเนี่ย
มันก็บอกว่าฝันเลยกันฝันจังซี่ มันมีได้40เขาเจ้าว่า
อืม
มึงเด้อกันเข้าไปในบ้านมื้ออื่นนี่คนถามอีกนิดบาด
คนตามแตกแซวไป
อืม
แม่นได้ไป
เออ คือว่าก่อนพอไปเว้าเขาเจ้าถืออยู่เด้
ประมาณ
เขาเจ้าเคยถือนำนะ
ถือหมดบ้านมันแล้วผู้เคย
งวด ว่าหันเนี่ย
ทั้งตรงกับฟ้าโล่งเนาะฟ้าโล่งผู้ตาย
เขาเจ้าก็เคยถือนำเขาเจ้าก็ถามเนาะ
อืม ฝาลงคนตายอยู่บ้าน
แม่น
โอ้มันท่วมตรงนั้น อิหยังก่อนฮะ ลงฝาลงแต่ก็ว่าหรือฝาลงมา
ฟ้าโล่งก็เจ้า
62 อ๋อ26
26 ผมว่าเพิ่นถามเลขได้ตัวใดงวดนี้ ก็ว่า26มี2ประเด็นเลยวางกินว่าตามเฮาเว้ากันนั่น
เออ เออ
ระหว่างเลข2กับเลข6กับเลข6 2ตัวสิแรกเอาตัวใดเลยวางซี่
เออ นี่ระวัง66กับ62เพราะว่า
กับ26
ครับ
26มี2ประเด็นบ่บอกให้งวดก่อนนี่
อืม
มันตีไปบ่เป็นบ่หั่น
ครับ เขาก็ว่ามันนั่นเพิ่นบอกว่าเป็นตัวแล้วก็เลยว่าเอาเป็นตัวแล้วไปนั่นเนาะ เลยอ่านใส่กันว่า
3 3
เออ ว่ามือเนาะ
3 2 5ติ
เออเพิ่นเนี่ยเพิ่นบอกเป็นตัวแล้วนะ
5 2 3
เอออัน6นี่พอว่ายังมาแต่ใส่ของแต่
ฮะ
พอว่ามา62ประเด็นนะ
ขับรถมาอันบ่
เออ
มันต่อเนื่องกันล่ะครับเพิ่นบอก
เออ
ผมขับรถ2คนขับแต่เรือมาแต่มาหาพระ
เออ
พระเราก็ได้จ้างหาคันเพิ่นว่าแม่นบ่งวดก่อนนี่
ครับ
มาแล้ว2ถ่ายอีก3เพิ่นว่าจังซี่เนาะ
เออ
อันผมก็เลยว่าเฮา2คนผู้ชายนี่
อืม
ขับรถ2คันนี่ เจ้าสิตีใส่จังได
แสดงว่า พอเราบ่ได้เว้าเรื่องรถเทรลเลอร์บ่คือเว้าอยู่ว่าบ่ได้ฟัง
เว้า
เว้าอยู่เนาะว่า
ก็สิจ้างเทรลเลอร์นี่ล่ะ2คัน
เออรถเทรลเลอร์เนาะ
แต่ว่าเพิ่นว่า สิจ้าง5คันแม่นบ่ล่ะมันได้ขึ้นจังซี่เนาะ
อืม
แต่พวกผมเนี่ยขับรถเทรลเลอร์มาหั่นบ่
เออ
นั่นล่ะในความฝันเด้ เพราะว่าหาพระนี่ล่ะ
ผมก็เลยเป็นทำนองนั้นเนาะ
แม่น ก็มีคนตายไปนั่นบ่ไปห้องเก่าหั่นล่ะ
ครับ เอาก็เลยว่า น่าจะเอาเป็นเลข บ่เลขว่าก้อนต้องไปทีหลาย มันต้องไปไล่นั่นเนาะ
แม่น
วันนี้ พอฝันครั้งคือมีหยังมาสองคน
แม่น
วันนี้เอาตีเอาแบบจริงเกียงแล้วนะว่ามันต้องสิบ่ตีผิดอีก
มีสองคน
มียิงยางมาคนละเทีย
แม่น
ที่แรกเป็นคน
ผู้ยั่งนี่ออกก่อนผู้ตายน้ำก้น
เออ ผู้ย่างยางมาก่อน ผู้ตายมายางมาต้องคน
แม่น
อืม จะมาเห็นพอบ่อย่างนั้น
แม่น วันนี้แนวทางเลยว่าผู้ฝันเป็นผู้ชายนั่นล่ะเอาตีใส่6ไอ้ยิ่งน้ำ4ผู้ตายน้ำ0จังซี่แหม
เออ เออ อืม
สี่คน
ประมาณนี้เนาะ
แม่น
เอาฟังจากพอคักเรื่องวันนี้ ฟังจากปากเราได้บ่เนี่ย เอาขอตัวเดียวน้ำเอา64เนี่ย
ครับ
ตัดได้น้ำซะจะไว้ตัด
แล้วแต่ผู้มักตัดใส่เอา
เออ
ตัวใดบ่มักก็อย่าเอาเนาะ
ครับ
ยังบ่หมดหลาย
อ่ะ ถ้ามักตัวใดก็เรียกเอาเนาะ
เออ
เอาเพิ่มเติมขอตัด64นำเด้อว่าจะบ่ตัดดอก แต่ฟังก็เลยมาจอก็พอว่าเอาหลอดๆสุขำซะ
ว่าสิบ่ตัดให้มันออก
เออหลอดๆสุขำหมายถึงว่ามันยิ่งเปลี่ยนยางมาก่อนผู้ตายยังน้ำตามหลังมา
แม่น
มาพอเนาะนะครับ ก็เลยตีว่า พอเราตีว่าผู้ชายก็หกผู้หญิงก็สี่
แม่น
คนตายก็ศูนย์มันว่า
เออ คำผู้เฒ่าว่าแต่ก่อนบ่
ครับ
ใส่ในน้ำหนึ่ง น้ำหก
ก็เลยมาไล่คักแล้ว เอามาตัด64 หามันออกอีกก็ได้ ก็เลยเอา64นำตัดให้พร้อมเลย
แม่น
ที่แรกว่าสิบ่ตัดดอก 640 น่ะ เลยฟังพอแล้วบอกเอามันหลอนๆ คือวันมันบ่ฟังบ่หลอนทางไร มันเลยบ่ได้เนาะ
เออ เดี๋ยววาสนามีเนาะ
ครับ งวดนี้วาสนามีอยู่ดอกมั้งเนาะ ผู้ใดมาติดศูนย์ก็
เออ
40 50 60 เด้อนะครับ
ใส่เบิ่งเอา
ผู้ใดมักอายุก็ 47 ปี เกิด พ.ศ. 2519 ส่วนพ่อเราตีเอง 640 เนาะ ก็เลยตัดให้ 64 นำนะครับ ตัวหนึ่ง ส่วนพี่น้องมัก 4004 ก็มีแล้วเนาะ เอาให้โชคให้หมานนำพ่อสุพจน์เด้อนะครับ ทุกวันนี้ ขอบคุณคุณพ่อหลายเด้อนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ